กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม เปิดศูนย์เรียนรู้โรงเรียนต้นแบบการจัดการขยะเหลือศูนย์ Zero Waste School โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐาน อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติจากนางภาวินี ณ สายบุรี รองอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีโดยนายจุลนพทองโสภิต รองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ฝ่ายสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้กล่าวต้อนรับ ซึ่งโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐาน ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทโรงเรียนปลอดขยะ ระดับประถมศึกษาและขยายโอกาสโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐาน ได้รับการพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน ให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และโรงเรียนต่างๆ ในการดำเนินงานจัดการขยะมูลฝอยแบบครบวงจร การจัดการขยะที่ต้นทางโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส คือ Reduce ใช้น้อย ลดปริมาณขยะให้เกิดขึ้นน้อยที่สุด Reuse ใช้ซ้ำ หมุนเวียนใช้ใหม่ก่อนทิ้ง และ Recycle นำไปแปรรูปเพื่อมาใช้ใหม่ กิจกรรมด้านการจัดการขยะมูลฝอยที่ต้นทางในโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐาน ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้จำนวน แปด ฐานได้แก่ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ปลุกจิตนักจัดการขยะ สอง ฐานการเรียนรู้ปั้นใบไม้ให้เป็นดิน สาม ฐานการเรียนรู้มากินผักพอเพียงสี่ ฐานการเรียนรู้เลี้ยงไก่เหลือขอ ห้า ฐานการเรียนรู้น้ำยาปลูกรัก หก ฐานการเรียนรู้น้ำหมักปราบมาร เจ็ด ฐานการเรียนรู้ธนาคารฝากไม่มีถอน แปด ฐานการเรียนรู้ขยะสอนอะไรเรา ในพิธีเปิดศูนย์เรียนรู้ มีผู้เข้าร่วมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ได้ให้การสนับสนุนด้านการจัดอบรมบุคลากรประจำศูนย์ มอบทุนสนับสนุนการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ นิทรรศการประกอบฐานการเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของศูนย์เรียนรู้ สื่อประชาสัมพันธ์ด้านการจัดการขยะ เพื่อผลักดันให้เป็นศูนย์เรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะสู่ความยั่งยืนต่อไป